อย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลเครื่องร่อนและ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์นานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
แล้ววัตถุประสงค์ของการจัดงานชื่องาน ครับก็เป็นที่ทราบนะครับว่าคอนเซ็ปต์ของงานนั้นเรา เป็นการรวม จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ ธันวาคมนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเฉลิมฉลอง เฉลิมพระเกียรติด้วยเพราะฉะนั้นงานนี้จึงมี
หลังไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกราบเรียนเชิญครับ